การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองน้ำมันเครื่องสำหรับรถขุดคูโบต้า การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองน้ำมันเครื่อง ให้ผู้ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ ห้า นาที เพื่ออุ่นน้ำมันเครื่องเก่าให้ไหลออกมาได้ง่าย วางอุปกรณ์ต่อพ่วง และดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง หลังจากนั้นใช้ประแจถอดปลั๊กถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออก เปิดฝาเติมน้ำมันเพื่อช่วยให้น้ำมันไหลได้เร็วขึ้น และขันปลั๊กถ่ายกลับเข้าที่ให้แน่น หลังจากนั้นให้เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง สามารถทำได้ดังนี้ หมุนไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวเก่าออก โดยใช้ประแจถอดกรอง นำไส้กรองลูกใหม่มาทาน้ำมันที่ซีลยาง เพื่อไม่ให้ซีลยางเสียหายขณะขันกรองกลับเข้าไป ทำความสะอาดหน้าแปลนทุกครั้ง และนำไส้กรองน้ำมันเครื่องลูกใหม่ประกอบกลับเข้าที่เดิมให้แน่นโดยมือเท่านั้น ไม่ควรใช้ประแจขันกรองช่วย เพราะจะทำให้ไส้กรองติดแน่นเกินไป เติมน้ำมันเครื่องให้ถึงขีดบนของก้านวัดระดับ สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที เพื่อให้น้ำมันใหม่ไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆ หลังจากนั้นดับเครื่องยนต์ และตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง โดยดึงก้านวัดระดับออกมาเช็ดทำความสะอาด และดึงออกมาตรวจสอบอีกครั้ง ระดับน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างของก้านวัดระดับ ถ้าพบว่าสูงหรือต่ำไป ให้ถ่ายออกหรือเติมให้ได้ระดับ เพื่อการใช้งานรถขุดให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และช่วยยืดอายุการใช้งาน จึงขอแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องตราช้าง และกรองน้ำมันเครื่องของแท้จากคูโบต้า ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า และติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด